ตำบลบ้านไชอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เขากี้ใหญ่
เขากีไงค่ะ บุญเขากี
ใหญ่คักกะใหญ่แน่
เพิ่นสิเอาไฟออกจาก
ใหญ่คักกะใหญ่แน่
มามามาค่ะ มาเอา
จะก้มทางไหนอัน
ใหญ่โพดกะใหญ่โพ
แค่ไว้
กี
ด
ไฟสิดูด
เขากีไง
เขากี้
เขากีไง
ไฟจะดูดแม่ไฟจะดูด
ว่าจะรู้
ข้าจะไทย
ไป
แม่ไฟจะดูดแม่ไฟจะดูดแม่ไฟจะดูดค่ะว่าสาวย่านแม่ถือไฟ
คือมือไป ไป สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไฟจะดูดไฟจะดูด
ยอดเลยบ้านไส้ อำเภอบ้านดุง
อันใหญ่ของใหญ่จ้ะของใหญ่
จังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อ
จังหวัดอุดรธานี
นับซีน้องเชอมีกี่ปั้น
สุดยอดสุดยอด
ไข่นี่หลายแผงเด้อค่ะหมดไข่หลายแผงหอม
ไป
มันธรรมดา
หอมหอม
หอมเป็นตะยานเป็นตะยาน
มือมาแห่น้ำกันนะคะ
ไปไหนของไงของไง เอาตัง
ไปตัง
ไว้เสียนใจไว้บ่
เอาเขาเจ้าเฮ็ดโค้งตรงไง
เด้อว่าเจอเฮานี่เฮ็ดไว้จัง
อยู่นี่ปั้นเขากี้ใหญ่
บ่ทอดคนเมื่อกี้ไงเด้
ปั้นเขากี้ใหญ่ ตอนนึกว่ามันสิปั่นปั่นปั่นยังไงกี้ที่
ว่ามันแซมรถนี่ติ
บอกเขาเจ้าเฮ็ดโค้งไหม
โอ้โหก็จังซั่นล่ะเนาะเพิ่นสิเอาหนึ่งเขาทั้งหมดเหล้าหนึ่งหมด
ว่า
แต่นี่ก็
อือเขาเจ้าเฮ็ดโค้ง
สิหมดหลาย
หมดหลายดิ
งวดอยู่นั่นล่ะ
เออ
แต่ละปั้น
เขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดโค้งเนาะคือโค้งปั้นใส่
ตัวนี้ก็สิหันจุลุนจุลุนจุลุนนี่นั่นเนาะ
โอ้ยแซ่บพุ่นแหล้ว
หอมห่วยๆอยู่นะใหญ่
แซ่บ
โคตรต่อยลงโซเชียลเลยเด้อ
นี่เด้อ้ายนี่
มือมาหลายๆ
เจ้าเอิ้นเพิ่นนี่นี่ผู้ใหญ่บ้านเจ้านี่ยายอ้อย
เออครับ บ้านบ่ได้อาบน้ำบ่ได้ยอกออก
ไหน
เล่นสปริงบอร์ดเหรอ
ยากหลาย
ยากไหล
พี่อ้าย
พยาบาลจนเสียงแหบ
พี่ไอ้สวัสดีค่ะพ่อลุง
เอาเสียงครับครับผม
หวัดดีจ้าพ่อลุง
เอา
ครับสวัสดีครับ
กับพ่อลุงเหรอตัวไอ้น้อง
อืม
เนาะ
เอื้อนกัน
อื่นคืออยากมาแท้ต้อย
หมอลำขึ้นสี่โมงลงบ่ายสาม
มาบ่เฮามื้ออื่น
มาโลด
ลงแล้ว
ต้อย
พวกเจ้า
ก็เจ้าก็
บ่อยู่จะมาหา
เอี้ย
ฟ้อน
มาโลด
สวัสดีผู้ใดล่ะบัด
ให้ไอ้แวดมาพามา
มา เดี๋ยว